สาธุครับ ท่านสรุปใจความสำคัญของเส้นทางการปฏิบัติธรรมไว้ได้อย่างครอบคลุม ตั้งแต่จุดเริ่มต้นกัลยาณมิตร ไปจนถึงจุดสูงสุด ญาณทัศนวิสุทธิ สำหรับคำถามที่ว่า ถ้าคิดในแง่ที่เป็นสุข คือสบายใจปลอดโปร่งจะเป็นทุกข์ได้ยังไง เป็นคำถามที่ลึกซึ้ง และเป็นจุดแยกสำคัญระหว่าง สุขแบบโลกียะกับความจริงแบบปรมัตถ์ครับ ขออนุญาตขยายความเพื่อแลกเปลี่ยนปัญญาดังนี้ครับ หนึ่ง ความสุขที่ยังเป็นสังขตธรรม สิ่งที่ถูกปรุงแต่ง ในทางวิปัสสนา ความสุขที่เกิดจากความสบายใจปลอดโปร่ง หรือความสงบจากสมาธิ สมถะ แม้จะเป็นสิ่งดีและควรมี แต่ในทางไตรลักษณ์ สามัญลักษณะ ความสุขนี้ยังมีสภาพดังนี้ อนิจจัง ความสบายใจนั้นไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยน เช่น กายป่วย มีเสียงรบกวน จิตเคลื่อนจากสมาธิ ความสบายนั้นก็หายไป ทุกขัง คำว่าทุกข์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเจ็บปวดอย่างเดียว แต่หมายถึงสภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ทุกขลักษณะ เมื่อความสุขเสื่อม ไปจิตที่ยังยึดติดในความสุขนั้น จะเกิดความดิ้นรน วิปริณามทุกข์ อนัตตา เราบังคับให้ความปลอดโปร่งนั้นอยู่กับเราตลอดไปไม่ได้ สอง ความเพลิดเพลิน นันทิ คือภัยที่ซ่อนอยู่ ที่ท่านยกมาว่า ความเพลิดเพลินเป็นภัย หมายถึงเมื่อจิตเกิดความพอใจ ตัณหา ในความสุขที่ปลอดโปร่งนั้น จิตจะเริ่ม ยึด อุปาทาน โดยไม่รู้ตัว ถ้าเราสุขแล้วเราหลงสุข เราจะกลัวความทุกข์ เมื่อกลัวทุกข์ จิตจะเกิดความดิ้นรน เพื่อรักษาความสุข ความดิ้นรนนั้นเอง คือภพและชาติที่ทำให้สังสารวัฏไม่สิ้นสุด สามอปัญญาที่เห็น สัพพเพสังขารา เมื่อปฏิบัติไปถึงขั้นวิปัสสนาญาณ ตามที่ท่านระบุถึงวิสุทธิข้อ ห้าถึงหก ผู้ปฏิบัติจะเริ่มเห็นว่า แม้แต่ความสุขที่ละเอียดที่สุดก็เป็นเพียงรูปนามที่เกิดขึ้นและดับไป ปัจจุบันปัญญาจะทำหน้าที่แยกแยะว่า ความปลอดโปร่งก็คืออารมณ์หนึ่งที่ถูกรู้ ไม่ใช่เรา เมื่อเห็นดังนี้ จิตจะคลายความกำหนัดยินดี วิราคะ ในความสุขนั้น แล้วขยับจากความสุขแบบพักผ่อน ไปสู่ความสงบแบบปล่อยวาง สรุปตามหลักวิสุทธิเจ็ด การที่ท่านรู้สึกสบายใจปลอดโปร่ง ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีของจิตตวิสุทธิ จิตมีความตั้งมั่น แต่ปัญญาต้องก้าวต่อไปสู่ทิฏฐิวิสุทธิ เพื่อให้เห็นว่าความสุขนั้นก็เป็นเพียงสภาวธรรมอย่างหนึ่ง ความสุขที่เป็นทุกข์ คือความสุขที่เรายังมองไม่เห็นความเสื่อมของมัน ความสุขที่พ้นทุกข์ คือความสุขที่เกิดจากการรู้เท่าทันว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง แล้วใจก็เป็นอิสระจากมันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ท่านอยากให้ผมขยายความในส่วนของวิปัสสนาญาณเก้าที่อยู่ในช่วงของปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ เพื่อดูว่าจิตจะผ่านลำดับการเห็น ความสุข ความทุกข์ อย่างไรต่อไปไหมครับ